สวัสดีครับ Heyday วันนี้เราอยู่กันที่
กลางแม่น้ำปิงพายเรือคายัค Deck One ร้อยบาท
มาทุกคนเราสั่งอาหารกันแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนู all day brunch นะคะ สิ่งที่เราสั่งไปก็คืออ่ะ สิ
Deck One Breakfast นะครับ แล้วก็ Scrambled Egg and House Made Glass Bacon นะครับ
เลิศแล้วก็เราสั่งเครื่องดื่มไปด้วยค่ะทุกคน
ใช
เค่รื่องดื่มคือตัว signature ของเขา อันนี้ก็จะเป็นตัว Lemonade Honey โอเคเอาไหม <laughs> ก็จะเป็นตัว Lemonade Honey Comb แล้วก็หม่อนไหมหม่อนไหมคือมัลเบอรี่ถูกปะ
ใช่ ใช่ ก็คือลูกหม่อน ลูกหม่อนในบ้านเรานะครับ
นี่เลย
ตอนนี้เรากำลังรออาหารกันอยู่ ซึ่งบรรยากาศชิลมากๆ
เราแจงโปรไว้เขาก่อนไหมว่าจ่ายอะไรยังไงเท่าไหร่ถึงจะขึ้นเรือคายักได้
อืม เขาบอกว่า หนึ่ง บิลคือ หนึ่งร้อย บาทขึ้นไป เราจะได้พายเรือคายัคที่ริมน้ำปิงนะครับ ซึ่งวิวสวยมากนะครับ
แล้วก็จะบอกว่าตัวเซตเมนูของคนที่เขานิยมสั่งกันนะคะ เขาสร้างมาเพื่อคนเชียงใหม่โดยเฉพาะเลย
ใช่
เป็นเซตที่มีราคาย่อมเยาเนาะ มันจะเป็นเซตแบบเซตข้าวทุกคน แปดสิบเก้าบาท
ใช่ เริ่มต้น แปดสิบเก้า บาทเองทุกคน หน้าตาสวยมากคุ้ม
แล้วถ้าอยากอยากให้มันครบร้อยหนึ่งอย่างเงี้ย ก็สั่งน้ำสั่งอะไรเพิ่ม
ก็จะมีเป็นเซต สุดคุ้ม คุ้มมากๆ ไม่เห็นแน่ เซตตัวนี้
แต่ว่าวันนี้เราอยากมาทานอาหารที่แบบออกแนวเมืองนอกนิดนึง
ใช่
เราก็เลยกิน all brunch กันนะคะทุกคน
ใช่
ยังไงเดี๋ยวเรามารออาหารกันดีกว่า
เดี๋ยวมาลอง
แล้วทุกคนก็จะเห็นแบบอาหารเรียงรายอยู่ตรงนี้นะคะ
นี่ละลานตาเลยมาก
ก็จะมีเป็นชุด all day brunch สองตัว
ๆใช
ก็จะมีตัวของ
่ Deck One Breakfast นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น
Deck One Breakfast
Scrambled Egg and House Made Glazed Bacon นะครับ
อันนี้ที่เราบอกว่าเขาจะมีเซตเป็นเซต แปดสิบเก้า บาทเนาะ
ใช่คือเซตไหนครับ
ก็จะมีเป็นเซตนี้ สองตัวนี้เลยก็จะเป็นข้าวกับหมู แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นข้าวซอย แล้วก็จะมีตัวของบราวนี่เข้ามาเพิ่ม
ใช่ ข้าวซอยหอมมากทุกคนอยากให้หน้าจอของทุกคนรับกลิ่นได้ คือหอมนั่งอยู่ตรงนี้กลิ่นข้าวซอยเตะตามากนะครับ
จริง สำหรับใครนะคะที่อยากจะมานั่งพายเรือคายัคนะคะ เขาก็จะมีเหมือนการจัดเซตไว้เนาะ ถ้าเป็นเครื่องดื่มกับของหวานก็คือ
ใช่
หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท แล้วก็เป็นตัวอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท อ่ะ ถ้าสมมติว่าเป็นครบเซตเลย เครื่องดื่มอาหารของหวานก็คือ สองร้อยเก้า บาททุกคน
ใช่ ไม่ควรพลาดนะครับ ถ้าสำหรับใครอยากที่จะได้รูปสวยๆกลางแม่น้ำปิงนะครับ
เซตอาหารแล้วว่ามันก็ไม่ได้แพงมากทุกคนดูจับต้องได้ด้วยอย่างข้าวซอยอย่างเงี้ยคือเข้มข้นมาก
ใช่ เลิศ
แล้วคือทุกอย่างดูแบบเออเลิศอ่ะ
ดูดี ดูเลิศ ดูเป็นผู้ดี เชฟต่างประเทศ เลิศ
เราลองบลันช์ก่อนไหม
ควรจะเป็น brunch ก่อน all day brunch เนาะ ในหนึ่งเมนูของ Deck One Breakfast นะครับ ก็จะมีไข่ดาวนะครับ แฮม เบคอน แล้วก็เห็ด รวมถึงขนมปังอะโวคาโด
ขนมปัง
แล้วก็มะเขือเทศย่างนะครับ rocket salad นะครับ
เออก็คือถ้าสั่ง Deck One Breakfast อะมันหลากหลายมากเลยทุกคน
เราจะชิม เราเป็นคนชอบเห็ดนะครับ เราชิมเห็ดก่อน เห็ดย่างของเขา อืม หอมนะครับ โรยเกลือนิดๆ มีความหอม
ฝั่งนี้จะเป็นสำหรับคนที่ชอบทานไข่คน แล้วก็เขาเอาไข่คน
ไข่คนเหรอ <laughs> อุ๊ย
แล้วก็อยู่บนแบบขนมปังปิ้ง แล้วตัวเบคอนก็อย่างที่อาบอกคือเขาอบน้ำผึ้งใช่ไหม
ตัวนี้เขาบอกว่าเขาย่างแล้วมีความฉ่ำของน้ำผึ้งนะครับ
นั่งน้ำผึ้ง อุ้ยเราลืมบอกทุกคนไปตัว
เราต้องชิม
All Day Brunch นะคะ ตัวคนที่รังสรรค์เมนูของ All Day Brunch เนี่ยเป็นเชฟชื่อดังทุกคน
ใช่
แต่ว่าเขาไม่บอกเราว่าเชฟชื่ออะไรนะคะ แต่เขาบอกว่าเชฟชื่อดัง
ครับ เชฟชื่อดัง ชื่อดังนะครับ ย้ำ
ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะมาลองกินกันก่อนว่ามันเด็ดหรือเปล่า
ใช่ ดูจากหน้าตาแล้วอร่อยแน่นอน
อืมเฮ้ยอร่อยผักน้ำผึ้ง
อร่อยไหม อืม
ลอง
มันเคลือบน้ำผึ้ง
เครื่องเหมือนแบบอารมณ์แบบลูกอมเคลือบน้ำผึ้งอะเหมือนลูกอมเลย
หอม หอมมากๆ อืม
อร่อยเนาะ
เมนูนี้เลิศ
แต่ละจานก็จะมีความพิเศษแตกต่างกัน ตัวเด่นก็คือเบคอนย่างน้ำผึ้งเนี่ยทุกคน อาหารเขาอร่อยมาก
ใช่ อร่อยจริง
เข้ามาก
ไปจานต่อไปเลยไหม
เดี๋ยวมาดูเซตหลักดีกว่า
เราจะมาชิมตัวนี้กันนะทุกคน อันนี้จะเป็นข้าวหมูย่างใช่ไหมครับ
อ๋อข้าวผัดโบราณ
อ๋อข้าวผัดโบราณทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมกัน อืม ข้าวผัดที่มีความกระทะไม่ไหม้อ่ะ มันอร่อยมากเลยนะทุกคน อร่อย กระทะไหม้ กระทะไหม้ กลิ่นกระทะไหม้ อย่าทำให้เขวสิ เอ๊ะ เราก็เพิ่งเคยกินข้าวผัดโบราณที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ
ชิมหน่อย
ชิมได้เลยครับ
ไม่เคยกิน
ใช่ มันหากินไม่ได้แล้วมั้งข้าวผัดโบราณแบบนี้เนาะสำหรับใครที่อยู่เชียงใหม่หรือเป็นนักท่องเที่ยวก็คือเล็กบันนะครับข้าวผัดโบราณแบบนี้เนาะ
ส่วนนี้ข้าวซอย
ตามข้าวซอยเลยครับ
เดี๋ยวคลุกก่อนนะคะ ใส่มะนาวใส่เครื่องปรุงละ บอกเลยว่าน้ำเขาเข้มข้นมาก และหอมมาจากไกล
หอมหอมทุกคนมันหอมมาก อ้าว อ้าว อย่ารีบสิ
แกแกแกเคยโดนนกอุดมปะ วันที่แบบว่าใส่เสื้อสีดำอะ กินขนมจีนอะ น้ำยาไม่เคยเปิด
บรรยากาศดีมาก อยากให้ท่านผู้ชมมาเห็น เป็นไงบ้างครับ
เส้นนิ่ม แต่มันจะเผ็ดหน่อยนะ
ใส่พริกเยอะขนาดนั้น
เออใช่ เป็นเพราะเราปรุง
ใส่พริกเยอะขนาดไหน
เทพริกสุดมากแม่ หืม เข้มข้นมาก หอมมาก เผ็ดมาก คนปรุงคือใส่พริกไม่ถามใคร ทุกคนรู้ แฟนคลับรู้ ตัวเองไม่รู้
ไม่คิดว่ามันต้องใส่ให้หมด ใส่หมดเลย
ไม่ใช่ เขาต้องแบ่งใส่ ก็คืออาหารอร่อยทุกอย่างครับทุกคน ทีเด็ดของร้านเลยพวกนี้ ใครมาก็ต้องสั่งนะครับต่อไปจะเป็นอะไร
อืม
ต่อไปนะครับจะเป็นการชิมของหวานที่นี่นะครับ ซึ่งเป็นบราวนี่นะครับ ดูเนื้อคือแบบเนื้อฉ่ำมาก ช็อกโกแลตฉ่ำๆแม่
ตัดเลย
โห ดูเนื้อนะครับทุกคนเข้ามาดูเนื้อไหม หืม เข้มข้นมาก เนื้อของบราวนี่มีความหนึบหนึบนิดๆนะครับ texture ของเค้กบราวนี่ตัวเนี้ยมีความเข้มข้นของช็อกโกแลตมากพอสมควร อร่อย ไม่หวานมากนะครับ โดยรวมถือว่าดี ดีเลย ซื้อ อร่อย
อืม
ทิ้งข้าวซอยไว้แล้ว
อืม เฮ้ยอร่อย
อร่อย อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อันนี้จะหมดก่อนเพื่อนนะครับ
ไม่พัก
คืออร่อยมาก
เดี๋ยวเราไปกินอย่างอื่นบ้างเดี๋ยว
ใช่
เอาให้หมดเลยแล้วเดี๋ยวเราจะพายเรือกันนะทุกคน
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันกลางแม่น้ำปิงอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับ ซึ่งตอนนี้เหนื่อยมากเหนื่อยไหม
ชุดก็จะเรียบร้อยหน่อย เหนื่อยเพราะว่าเราอ่ะพายวนไปวนกลับวนไปวนกลับประมาณแบบสักสามสี่รอบได้
ตอนนี้แดดก็เริ่มจะหายไปแล้ว ก็คือจะถ่ายรูปสวยๆกลางแม่น้ำก็ได้นะครับ
ตอนนี้เราเรากำลังพายตามกระแสน้ำถ้าเรากลับก็ต้องทวนน้ำนะทุกคน
ใช่ เดี๋ยวตอนนี้ก็พอหอมปากหอมคอแล้ว เดี๋ยวเรา
เขาว่าอะไรนะ
เขาบอกว่าให้พายที่อื่นเขากำลังตกเบ็ดอยู่
อ๋อ ขอไกลก่อนหมุนขวา หมุน หมุนขวาไปซ้าย